บมาพบกับน้าจุ๋ยอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปิดโหมดมืด ใน Facebook นะครับอ่า ถ้าใครดูนะผมก็เคยสอนเปิดโหมดมืดโหมดมืดนะครับ Dark Mode อ่า Dark Dark Mode นะครับในแอปหลายตัวก็จะสามารถสั่งที่ตัวแอปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ Twitter อะไรอย่างเงี้ยแต่ ไอ ตัว ของ Facebook เนี่ยมันไม่ได้สั่งที่ตัวแอปเหมือนไอ้พวก Twitter เหมือนไอ้ Shutterstock อะไรที่ผมเคยทำให้ดูนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูกันนะครับ วิธีการเปิดตอนนี้ผมเปิดแล้วนะมาดูกันนะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าแล้วก็เลือกที่การแสดงผลอ่าเลือกมาที่การแสดงผลปั๊บ ตรงนี้นะครับอ่าโหมดมืดจริงๆของผมเปิดแล้วนะครับ อ่าถ้าเราเปิดที่มืดเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดมืดแต่คำคราวนี้มันจะไม่ได้รองรับทุกแอปนะครับ อ่า เราก็ต้องเลือกมาที่แอปส่วนบุคคลนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่าแค่นี้นะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนที่ให้ใช้โหมดมืด อ่า ที่บอกว่าทางอย่างแอป Twitter ก็มืดหมดแต่บางแอปเนี่ยมันสามารถเลือกโดยตรงจากแอปได้เลยนะครับ แต่ตัว Facebook เนี่ยมันไม่สามารถเลือกโดยตรงจากแอปของมันได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยผมอ่ะผมจะผมเปิดไปแล้วถ้าผมจะปิดนะผมลองปิดเข้ามาให้ดูนะครับอ่า ถ้าปิดปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นโหมดอย่างนี้ปกติ แต่ถ้าคราวนี้เราเรามาที่การตั้งค่านะครับ อ่าแล้วก็เปิดแค่ตรงนี้กดเปิดปุ๊บแล้วก็ย้อนกลับมาดูที่ Facebook เราเห็นไหมครับ เป็นโหมดมืดแล้ว อ่าถ้าใครชอบผมก็ชอบโหมดมืดนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าสีอ่าโหมดสว่างเนี่ยแสงจากจอมันเยอะไปหน่อย อ่ามันดูมันไม่ค่อยสบายตา ผมก็ชอบนะสำหรับใครชอบก็ทำตามนี้นะครับสำหรับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปทำนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับลาไปแค่นี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับเออลืมบอกไปครับสำหรับมือถือที่ใช้ทำตอนนี้เป็น Redmi Note เก้า นะครับ Note เก้า อ่าแต่ ถ้ามือถือท่านเป็นรุ่นอื่นเนี่ยต้องลองไปดูอีกทีนะครับ ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า อ่านะครับว่าแต่บางทีมือถือรุ่นมันอาจจะมีอะไรไม่ คล้ายๆกันนะครับ แต่มันอาจจะมีเนื่องจากไอ้ เอ็ม ไอ ยู ไอ แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่ค่อยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางทีมันมีการต่างกันเล็กน้อยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ